สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาวิเคราะห์เหรียญ ADA กันนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนครับ เมื่อวานมันลงมาต่ำสุดที่ ประมาณ หกสิบสาม นะ หกสิบสี่ เนี่ย จุดต่ำสุดของมัน แต่เพื่อนๆมาดูย้อนหลังนะครับ ต่ำสุดของมันจริงๆ ก่อนที่มันจะขึ้นไป เจ็ดสิบ ได้นี่คือตรงนี้ครับ ราวๆ ผมซูมเข้าไปให้ดู น่าจะมี สามสิบ อะ ต่ำสุดของมันอะ นี่ สามสิบ บาท อันนี้คือต่ำสุดนะ ก่อนมันจะขึ้นไป ผมให้ดูภาพขยาย ไกลๆ ต่ำสุดของมัน สามสิบ ก็คือตรงนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน นี่ครับ ต่ำสุดของมัน แล้วเพื่อนดูกราฟดีๆนะครับ นี่ครับ ต่ำสุด กราฟมัน ขึ้นนะครับ ขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆขึ้น แถวๆนี้คือที่เพื่อนๆเห็นคือมัน ขึ้นไม่ไหว มันก็จะค่อยๆ ไปตามกำลังของมัน เนี่ยครับ เห็นไหม สามสิบ นะ มาสามสี่ ต่ำสุด ค่อยๆขึ้น ไปสุดที่ สี่สิบห้า อันนี้คือกำลังไม่ ไม่มีนะครับ กราฟมันจะประมาณนี้ นี่ นี่ ต่ำลงมาอีกก็คือ สี่สิบ ก่อนจะทะยานขึ้นไป ห้าสิบสาม เพื่อนๆดูกราฟตรงนี้ครับ ก่อนมันจะขึ้นนะ นี่นะ สี่สิบ แล้วเพื่อนๆก็ดู มันขึ้นไปสุดที่นี้ ห้าสิบห้า แล้วก็ลงมา ที่ ห้าสิบ ช่วงนี้ก็ขึ้นไม่ไหว ก็ต้องลงตาม ธรรมชาติของมันนะครับ เห็นปะ แล้วลงมาจริงๆก็ต่ำสุดประมาณที่ ห้าสิบ ต่างกันประมาณเท่าไหร่ ห้าบาท เพื่อนๆก็ดูมันขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง หกสิบ ได้นะครับ ตีไป เพื่อนๆดูกราฟตั้งแต่ตรงนี้นะ มันขึ้นนะ มันไม่ได้ลงนะ แค่มันขึ้นไม่ไหว มันก็เลยตกลงมา อ่า แล้วเพื่อนๆมาดูครับ ก่อนที่มันจะขึ้นสูงสุดเลยนะ มันจะดีดตัวไปจาก ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะ ดีดไปถึง เท่าไหร่ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบบาท แล้วมันก็ขึ้นไม่ไหว มันก็ตกลงมาอีก เพื่อนๆควรจะซื้อตอนไหน ผมว่า หกสิบสาม เมื่อวานมันตกมาหกสิบสาม เพื่อนๆควรจะรับ หกสิบสี่ ก็ควรจะรับได้แล้วครับ มันไม่น่าตกไปมากกว่านี้แหละ ไม่น่าถึง ห้าสิบ ด้วย สัก หกสิบสี่ หกสิบสาม เนี่ยครับ ช้อนได้เลย ผมว่าเนี่ยมันก็จะขึ้นอีก ดูจากความน่าจะเป็นนะ เพราะว่ามันไม่ได้ลงมาเยอะนะ แปดสิบ แปดสิบ หกสิบ ก็ สี่สิบบาท มันมีความน่าจะเป็นที่มันจะขึ้นอีก เพราะตอนนี้มันก็ หกสิบเจ็ด แล้ว มันไม่น่าจะต่ำไปกว่า หกสิบ ครับ ผมว่า เต็มที่เพื่อนก็ตั้งไว้เลยก็ได้ เป็นลิมิตรับซื้อตอน หกสิบ ต่ำสุด แล้วก็ไล่ไป หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ ถ้าทุนหนาๆก็กำไร เหมือนเล่นด็อกทอยครับ กำไรก็ สองสาม บาท หลักแสนหลักล้านก็ได้หลายอยู่นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย